เวลาเราเห็นการตัดสินใจใหญ่ของรัฐบาลหรือองค์กรต่างๆ เนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่า เขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ เอาจริงมันไม่ใช่การเดาสุ่มนะครับ แต่มันมีเครื่องมือนำทางที่ทรงพลังมากๆ ซ่อนอยู่เบื้องหลังครับ
ใช่เลยครับคำถามแบบนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายสาธารณสุข การศึกษา ไปจนถึงเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง การตัดสินใจพวกนี้เนี่ยมีกระบวนการที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นเลย ซึ่งก็จะนำเราไปสู่เครื่องมือสำคัญที่เราจะมาทำความเข้าใจกันในวันนี้ครับ และเครื่องมือที่ว่านั้นก็คือการวิจัยเชิงนโยบายครับ พูดง่ายๆ มันคือกระบวนการที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะ เพื่อชี้นำการตัดสินใจที่สำคัญสำคัญเหล่านี้ ให้เดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจคำว่านโยบายกันก่อนนะครับ ตามที่นักวิชาการหลาย ๆ ท่านสรุปไว้เนี่ย นโยบายมันไม่ใช่คำสั่งแบบเป๊ะ ๆ ว่าต้องทำอะไร 1 2 3 4 แต่มันคือกรอบความคิดกว้าง ๆ ครับ เป็นเหมือนดาวเหนือที่คอยบอกทิศทางให้ฝ่ายบริหารใช้ในการตัดสินใจ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ได้นั่นเอง ทีนี้พอนำสองคำมารวมกัน การวิจัยเชิงนโยบาย มันก็เลยหมายถึงกระบวนการที่เราไปศึกษาปัญหาอย่างจริงจัง และเป็นระบบ เพื่อหาคำตอบและสร้างข้อเสนอแนะที่นำไปปฏิบัติได้จริง หรือที่เรียกว่า action oriented recommendations ให้กับคนที่มีอำนาจตัดสินใจนั่นเองครับ คือไม่ใช่แค่หาความรู้เฉยๆ แต่คือการหาทางออกให้กับปัญหาจริง ๆ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดที่สุดนะ อาจจะเปรียบได้กับการที่หมอวินิจฉัยโรคให้คนไข้เลยครับ คือหมอเขาจะไม่จ่ายยาตามอาการไอหรือปวดหัวทันที แต่จะตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงของโรคก่อน การวิจัยเชิงนโยบายก็ทำหน้าที่แบบนั้นแหละครับ แต่ทำเพื่อสังคม คือมองให้ลึกลงไปกว่าอาการที่เราเห็นกันผิวเผิน แล้วเส้นทางของการวิจัยเชิงนโยบายเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไง มันไม่ใช่การเดินสเปะสปะนะครับ แต่มันเป็นการเดินทางที่มีขั้นตอนชัดเจน จากจุดเริ่มต้นที่เป็นปัญหา ไปจนถึงปลายทางที่เป็นทางออก และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือคำเตือนที่ทรงพลังจากอาจารย์ศุภชัย เยาวประภาสครับ ท่านชี้ให้เห็นถึงกับดักที่ใหญ่ที่สุดเลยนั่นก็คือการระบุปัญหาผิดตั้งแต่แรก หรือ Type 3 error คือถ้าเราตั้งคำถามผิดต่อให้หาคำตอบได้ดีแค่ไหน มันก็ไม่ช่วยแก้ปัญหาที่แท้จริงอยู่ดี นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมขั้นตอนแรกถึงสำคัญแบบสุด ๆ ไปเลย
ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้เราสามารถสรุปได้เป็น 4 ขั้นตอนหลักๆ ครับ ขั้นแรกเลยคือการขุดให้ลึกถึงสาเหตุที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ดูอาการที่เห็นภายนอก พอเจอสาเหตุแล้วขั้นที่ 2 ก็คือการพัฒนาและวิเคราะห์ทางเลือกต่างๆ ที่เป็นไปได้ จากนั้นขั้นที่ 3 ก็นำทางเลือกที่ดีที่สุดไปลงมือปฏิบัติจริง และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือการประเมินผล เพื่อดูว่า work ไหม แล้วจะปรับปรุงหรือเดินหน้าต่อยังไงดี เอาละครับ พอเห็นภาพรวมของกระบวนการแล้ว คราวนี้เรามาเจาะลึกถึงหัวใจสำคัญของมันกันดีกว่า ว่าอะไรที่ทำให้การวิจัยเชิงนโยบาย มันแตกต่าง แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขนาดนี้ ตารางนี้จะทำให้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมากๆเลยครับ การวิจัยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่มักจะจบที่การค้นพบความรู้ใหม่ๆ เพื่อเอาไปพูดคุยกันในแวดวงวิชาการ แต่การวิจัยเชิงนโยบายมีเป้าหมายที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย นั่นคือต้องให้ข้อเสนอแนะที่นำไปใช้ได้จริง กับคนที่มีอำนาจตัดสินใจโดยตรงเลยครับ มันเน้นการปฏิบัติไม่ใช่แค่ทฤษฎี และนี่ก็คือหลักการสำคัญที่ขับเคลื่อนการวิจัยประเภทนี้ครับ จะเห็นว่าทุกข้อเนี่ยล้วนผูกติดกับโลกความเป็นจริงทั้งนั้นเลย ตั้งแต่การหยิบเอาปัญหาสังคมจริง ๆ มาเป็นตัวตั้ง การมองหาตัวแปรที่ผู้นำควบคุมได้จริง ๆ ไปจนถึงการวัดความสำเร็จจากผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่ความสวยงามของรายงานวิจัย จากที่เล่ามาทั้งหมดอาจจะเห็นได้เลยนะครับว่าความสำคัญของการวิจัยเชิงนโยบายเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในเชิงวิชาการนะ แต่มันเป็นนกลไกที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนในสังคมโดยตรงเลย
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับจุดสำคัญที่สุดก็คือผลลัพธ์สุดท้ายของการวิจัยเชิงนโยบายไม่ใช่กองกระดาษหนาๆแต่คือเข็มทิศที่จะช่วยให้ผู้กำหนดนโยบาย มองเห็นทางเลือกต่างๆ ได้อย่างชัดเจนทำให้ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูล ไม่ใช่ความรู้สึก ซึ่งแน่นอนว่ามันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าสำหรับส่วนรวม
และนี่ก็คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ การวิจัยเชิงนโยบายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การตัดสินใจนั้นถูกต้องขึ้น แม่นยำมากขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็เพื่อเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการสร้างสังคมที่ดีกว่าเดิมนั่นเอง
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามที่อยากจะชวนให้คิดเป็นการทิ้งท้ายครับว่า ถ้าเราลองมองไปรอบๆตัวเราเนี่ย มีนโยบายอะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่เราคิดว่ามันควรจะถูกนำมาวิเคราะห์ด้วยกระบวนการวิจัยแบบนี้ เพื่อให้เกิดการปรับปรุงที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ หรือเรื่องใหญ่ ๆ ก็ตาม